ชื่อเรื่อง รสชาติแห่งสระแก้ว ผสานวัฒนธรรมหลากหลาย ในยามเช้า แผงลอยเรียงรายในตลาดชายแดนจังหวัดสระแก้ว มีเสียงพูดคุยเจรจา ภาษาต่างๆ ที่เข้ากันอย่างกลมกลืน กลิ่นหอมของอาหารหลากหลายชนิดที่ฟุ้งไปทั่ว บรรยากาศแห่งความครึกครื้นนี้ ทำให้สะท้อนเห็น วัฒนธรรมที่อยู่คู่กับจังหวัดสระแก้วมาอย่างยาวนาน มีแม่ค้าที่ใจดีและอาหารอร่อย แล้วก็มีผสมผสานวัฒนธรรมอย่างหลากหลาย เช่น ทั้งไทย ลาว เขมร เวียดนาม ทำให้อาหารของเราอร่อยและเป็นเอกลักษณ์ ตลาดชายแดนแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่ซื้อขายและแลกเปลี่ยนสินค้า แต่ยังเป็นพื้นที่ที่วัฒนธรรมต่างๆ มาพบปะ และผสมผสานกัน อาหารเป็นสื่อกลางที่นำพาผู้คนหลากหลายเชื้อชาติมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และรสชาติแห่งสระแก้วก็ยังคงเป็นเสน่ห์และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แปลกใหม่ต่อไปค่ะ